ผมก็จะมาคุยเรื่องนะครับ เรื่องการเหยียดนะครับ โดยเฉพาะของคนภูมิภาคหนึ่งของทางไทยเราเนี่ยครับ คนภูมิภาคเนี้ยจะแปลกมากคือหนึ่ง จะไม่ยอมรับบรรพบุรุษบรรพชนตัวเอง แล้วก็ลืมกำพืชของตัวเองอย่างเงี้ยครับ แม้กระทั่งภาษา ก็ยังไม่รู้ถึงรากเหง้าของตัวเองว่าไอ้ตัวเองมาจากไหน รวมไปถึงการเหยียดนะครับ เหยียดชาตินู้น ชาตินี้ เหยียดเชื้อสายคนอื่น
ที่
เอาจริง
คำว่าอีสานที่ ภาษาอีสานที่เข้าใจกันทั้งประเทศเลยนะ ก็คือภาษาลาวนั่นแหละ แม่นบ่
แม่นๆ มันก็จั่งว่าแหละ
มันคือภาษาลาว แต่ทำไมถึงไม่บอกว่ามันเป็นภาษาลาว กลัวอะไร อายอะไร คิดออกว่าสำหรับผมแล้วผมบ่อาย
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องคนไทยเฮานะครับ แล้วก็พี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องก็ได้เห็นในช่วงไฮไลท์นะครับ ช่วงต้นคลิปเนาะครับ พี่น้อง มีคนออกมาเว้าเกี่ยวกับพื้นเพของคนไทยที่เป็นคนอีสานนะครับ พี่น้อง ว่าคนอีสานนั่นมาจากไส แล้วก็คนอีสานมักไปเหยียดคนอื่นนะครับ แล้วก็คนอีสานอยากลืมกำพืดของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากอายภาษาของเจ้าของนะครับ บ่ยอมรับว่าเจ้าของมีเชื้อสายมาจากลาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปเต็มครับ แล้วก็ผมในฐานะที่เป็นเกิดในพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ เกิดได้ใหญ่มาพี่น้องนะครับ หม่องตัดสายแห่แผ่สายบือนะครับ พี่น้อง ก็คืออยู่แผ่นดินภาคอีสานนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็คือง่ายๆ แต่เกิดมาเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าผมเป็นลาวจักเทื่อครับ ผมก็ยังเป็นคนไทยพี่น้องเนาะ แต่ว่าพื้นเพอีหลีตำอิดตำกอ DNA เฮามาแต่ไส อันนั้นก็เป็นเรื่องของพื้นเพอีหลีนะครับ แต่ว่าผมเองก็บ่เคยอายว่าเจ้าของเว้าภาษาลาวนะครับ เว้าภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมบ่เคยอายครับ ไปอยู่ไสผมก็เว้าได้เบิดครับ นะครับ อยู่ต่างประเทศก็เว้าคือเก่าพี่น้องนะครับ แม้แต่เฮ็ดคลิปก็ยังเว้าภาษานี้อยู่พี่น้อง แต่ผมก็ยังเป็นคนไทยเนาะพี่น้องนะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดไปฟังกันครับ ว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ
ผมก็จะมาคุยเรื่องนะครับ เรื่องการเหยียดนะครับ โดยเฉพาะของคนภูมิภาคหนึ่งของทางไทยเราเนี่ยครับ คนภูมิภาคเนี้ยจะแปลกมากคือหนึ่ง จะไม่ยอมรับบรรพบุรุษบรรพชนตัวเอง แล้วก็ลืมกำพืดของตัวเองอย่างเงี้ยครับ แม้กระทั่งภาษา ก็ยังไม่รู้ถึงรากเหง้าของตัวเองว่าไอ้ตัวเองมาจากไหน รวมไปถึงการเหยียดนะครับ เหยียดชาตินู้น ชาตินี้ เหยียดเชื้อสายคนอื่น เอาจริงๆ ทั้งที่เชื้อสายของตัวเองมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาอะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไปกล้าเหยียดคนอื่นนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็เป็นคนกรุงเทพนะครับ ผมเกิดกรุงเทพนะครับ แม่ผมก็คนกรุงเทพคนดอนเมือง พ่อผมนี่เป็นคนจีนครับ เหล่าม่าเหล่ากงนี่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ผมอะยังไม่กล้าเหยียดใครเลย หมายถึงว่าอยู่ดีๆอะผมไปเหยียดไม่มีนะครับ นอกจากโอเค กรณีคุณมาเหยียดผมก่อน ผมก็เหยียดกลับให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกนั้นว่า เวลาคุณเหยียดคนอื่นอะมันเป็นยังไง อย่างผมเนี่ยครับ ผมก็ไม่เคยอายในเชื้อสายบรรพบุรุษของผมเลยนะครับ แม้กระทั่งตอนเด็กๆอ่ะผมโดนล้อตลอดนะครับว่า อุ๊ย ไอ้บ้านคนจีน ไอ้ลูกเจ๊ก ไอ้เจ๊กกบฏ ไอ้พวกเจ๊กจักกังอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมโดนล้อมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ แต่ถามว่าผมภูมิใจในเชื้อสายของผมไหม ผมก็ยังภูมิใจครับ ผมไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองว่าบรรพบุรุษผมมาจากจีน ผมพูดได้เต็มปาก ไม่อายครับ อีกเรื่องนะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะครับ เพื่อนๆผมเนี่ย หรือกลุ่มที่ทำยูทูบเบอร์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือ TikTok เนี่ยครับ เรามาคุยกันหลังไมค์ครับ แล้วเราก็คิดเหมือนกันว่า เฮ้ย คนภูมิภาคเนี้ย มันเป็นอะไรอะครับ ทำไมเขาถึงมีความคิดกระบวนการแบบนี้อะครับ ทั้งที่คนทุกๆภาคเขาพัฒนาเข้าไปไหนกันหมดแล้ว แต่คนภาคนี้เหมือนยังเป็นอย่างนี้อยู่อะครับ เหมือนใครรู้ช่วยวิเคราะห์ด้านล่างให้หน่อย ให้ฟังหน่อยนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแผ่นดินล้านช้างนะครับ หรือภาคอีสานปัจจุบันเนี่ยครับ ว่าก่อนที่มันจะเป็นภาคอีสานเนี่ยครับ บรรพบุรุษของเขาอ่ะคือใคร และเขามาจากไหน แล้วก่อนที่เขาจะเป็นไทยอ่ะเขาเป็นอะไรครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเร็วๆนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่คริสตศักราช 1200 ไปเลยนะครับ ที่บริเวณเนี้ยอาณาจักรเขมรเนี่ยยังยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็แผ่อิทธิพลไปถึงด้านบนสุด แล้วก็ด้านข้างก็คือเป็นละโว้ลพบุรีเนี่ยครับ อันนี้คืออยู่ภายใต้อิทธิพลเขมรหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ตรงนี้ว่าลาวล้านช้างเป็นมายังไงครับ โอเคครับ เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ากลุ่มคนทางภาคเหนือสุด อาจจะเป็นทางหลวงพระบางหรือเวียงจันทน์อะไรเนี่ยขึ้นไปนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าคนกลุ่มนี้ครับ เริ่มปลดแอกจากอิทธิพลของเขมรได้แล้วนะครับ เริ่มขึ้นมายิ่งใหญ่ แล้วก็ตั้งตนเองขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาที่ชื่อว่าล้านช้างนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอาณาจักรล้านช้างนะครับ จุดเริ่มต้นของความเป็นลาวครับ เมื่อถึงยุคนี้ครับ คนตระกูลลาวนะครับ ก็มีอำนาจเรืองอำนาจขึ้นมา แล้วก็แผ่อิทธิพลลงมาทางด้านเขมรนะครับ ก็คือลงมาตีเขมรนะครับ จนเขมรหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ จนเป็นกัมพูชาในปัจจุบันนี้ครับ แล้วเราก็จะเห็นเมืองตรงกลางก็คือเวียงจันทน์ใช่ไหมครับ ด้านล่างก็คือจำปาสักในปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นว่านี่แหละครับ คือบรรพบุรุษของคุณนะครับ ตั้งแต่ล้านช้างมาเป็นลาวนะครับ ก่อนที่จะเป็นภาคอีสานของไทย นี่คือบรรพบุรุษของคุณครับ ก่อนในเวลาต่อมาสยามก็ไปรุกรานลาวอีกทีหนึ่งจนลาวกลายเป็นภาคอีสานของไทยครับ เพราะฉะนั้น พวกคุณคือคนเชื้อสายลาวที่ใช้ภาษาลาว แล้วถ้าพวกคุณไปตรวจ DNA คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนอีสานถึงมี DNA ของเขมร เข้าใจนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากให้ทุกคนภาคภูมิใจในบรรพบุรุษบรรพชนของตัวเอง และเชื้อสายของตัวเองนะครับ อย่างผมเนี่ยครับมีเพื่อนอยู่ในอเมริกาเยอะแยะมากมาย เขาก็พูดได้เต็มปากว่าเขาเป็นอเมริกันเวียดนาม เขาเป็นอเมริกัน Cambodian เขาเป็นไทยอเมริกัน เขาเป็น Korean American เขาเป็น Japanese American ทุกคนภาคภูมิใจในเชื้อสายของตัวเองของภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยครับมาจากไหนแล้วภาษาที่พวกเขาพูดจริงๆอะครับคือภาษาอะไรนะครับโอเคครับ อันนี้คือแผ่นดินเดิมนะครับ สืบเนื่องมาจากอาณาจักรล้านช้างนะครับ ก็กลายมาเป็นลาวนะครับ อันนี้คือแผ่นดินลาวแล้วนะครับ ในคริสตศตวรรษ 1777 นะครับ หลังจากแผ่นดินลาวนะครับ หลังจากนั้นมาก็จะโดนสยามนะครับ เข้าไปรุกรานลาวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะกินดินแดนลาวส่วนใหญ่เลยครับ แล้วก็จะกลายเป็นภาคอีสานของไทยในปัจจุบันนี้นะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมข้ามไปจนปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือปัจจุบันที่สยามหรือประเทศไทยเนี่ยเข้าไปรุกรานแล้วก็ไปเอาดินแดนของลาวมาได้เนี่ยครับ ก็เกือบครึ่งประเทศเลยครับ จนมาเป็นภาคอีสานของไทยในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในช่วงยุคแรกๆ อาจจะก่อนรัชกาลที่ 1 อย่างเงี้ยนะครับ ช่วงที่สยามไปรุกรานมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนั้นยังไม่ได้ควบรวมมาเป็นสยามนะครับ มันยังเป็นแผ่นดินของลาวอยู่ แล้วก็เหมือนลักษณะเป็นประเทศสลาด แล้วคุณต้องส่งส่วย ส่งภาษีจังกอบเข้ามายังเมืองสยามอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ จนมาถึงในช่วงของรัชกาลที่ 5 นะครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อยู่ในช่วงประมาณพุทธศักราช 2411 นะครับ จึงเริ่มมีการจัดการการปกครองคนลาวอีสานนะครับ ให้เป็นคนไทยครับ ก็คือเริ่มให้สัญชาติไทยกับคนลาวอีสานแล้วครับ ในยุคนี้นะครับ ครับ พระองค์ท่านก็จะโปรดให้แบ่งเป็นเขตปกครองนะครับ เป็น 4 เขตใหญ่ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นหัวเมืองเอกเฉยๆ นะครับ ก็คือ หนึ่ง หัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออกนะครับ ก็คือเป็นเมืองนครจำปาสักนะครับ ที่อยู่ในลาวในปัจจุบันนี้นะครับ สอง ก็คือหัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือเมืองเอกก็คือเมืองอุบลราชธานี หรือเมืองร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยนะครับ สาม ก็คือหัวเมืองลาวฝ่ายเหนือนะครับ หัวเมืองเอกก็คือเมืองหนองคายนะครับ สี่ ก็คือหัวเมืองลาวฝ่ายกลางนะครับ หัวเมืองเอกก็คือเมืองนครราชสีมานะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือที่มาของพี่น้องชาวลาวนะครับ จนกลายมาเป็นคนภาคอีสาน แล้วก็กลายตัวเองมาเป็นคนไทยในปัจจุบันนะครับ อย่างภาพนี้ครับ ก็คือเป็นภาพของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ท่านเสด็จตรวจราชการที่มณฑลอุดรนะครับ จากในภาพเราก็จะได้เห็นชาวลาวในอดีตนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อก่อนชาวลาวก็เป็นทาสเป็นแรงงานนะครับ ซึ่งก็จะถูกเกณฑ์ไพร่พลนะครับ ไปใช้งานตามเมืองต่างๆ ของสยามนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ ชาวลาวก็จะถูกเกณฑ์มาสร้างกรุงเทพเยอะนะครับ เช่น ขุดคลอง สร้างถนน สร้างบ้าน สร้างเมืองนะครับ อันนี้รวมไปถึงชาวเขมรด้วยนะครับ แล้วก็ชาวมาลายูครับ ที่ถูกเกณฑ์ไพร่พลมาสร้างกรุงเทพมหานครของเราจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เอาจริงๆ นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมยังรู้สึกขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวกัมพูชา หรือแม้กระทั่งพี่น้องคนปาตานี คนมาลายูทางใต้เนี่ยครับ ทุกคนล้วนมีบุญคุณต่อประเทศไทย ถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยครับ กรุงเทพมหานคร หรือความเจริญรุ่งเรืองของไทย มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมยังรู้สึกว่าผมยังต้องขอบคุณทุกๆ ท่านด้วย ทุกๆ เชื้อชาติด้วยครับ และผมก็เชื่อว่าเมื่อสุดท้ายทุกๆ คนต่างรู้ประวัติศาสตร์ รู้ภูมิหลัง รู้รากเหง้าของเราอะครับ ทุกๆ คนต่างก็จะเข้าอกเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ และผมก็เชื่อว่าอาเซียนของเรา มันจะร่วมมือร่วมใจและพัฒนาไปได้ครับ เหมือนอย่าง EU ในยุโรป ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกภาคภูมิใจหลายกับหนังสัปเหร่อ ເຊິ່ງເປັນໜັງທີ່ເວົ້າພາສາລາວ ຫຼືວ່າພາສາທີ່ໃຊ້ໃນພາກອີສານຂອງໄທຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ໃດໆມາ ໜັງທີ່ເວົ້າພາສາລາວກໍບໍ່ເຄີຍປະສົບຜົນສຳເລັດຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການລະດັບນີ້.
ການປະສົບຄວາມສຳເລັດຂອງໜັງສັບປະເລີ ເປັນຕົວຢ່າງໜຶ່ງໃນອີກຫຼາຍໆຕົວຢ່າງທີ່ເປັນພາສາລາວ. ພາສາລາວຖືກທັບຖົມດ້ວຍອິດທິພົນພາສາອື່ນມາເປັນເວລາດົນນານ. ແຕ່ວ່າຫຼັງໆມາ ນັກປາດອາຈານທີ່ມີຊາດຕິພັນລາວ ກໍໄດ້ມີການແຕ່ງກາບແຕ່ງກອນ ແຕ່ງລຳແຕ່ງເພງ ແລ້ວກໍລວມທັງດາລາຕະຫຼົກທີ່ເປັນຄົນຊາດພັນລາວ ທັງໃນລາວ ທັງໃນໄທ ແລະກໍທັງໃນຕ່າງປະເທດ ໄດ້ພະຍາຍາມຟື້ນຟູພາສາຂອງຕົວເອງ ເອກະລັກຂອງຕົວເອງ.
บางครั้งก็แอบน้อยใจอยู่เด้
ว่า
ที่ว่าภาษาไทยเอามาบิดเบือน เขาเรียกบิดเบือนภาษาลาว เข้าใจปะ เราต้องยอมรับว่าเราใช้ภาษาลาว ภาษาอีสานไม่มีในโลกนะครับ คลิปนี้ก็คืออยากจะบอกว่ามีแต่ลาวนะครับ มีแต่ภาษาลาวครับ
ไปดูถูกลาว ก็ส่ำดูถูกเจ้าของนะพี่
คันมื้อใดคนฝั่งอีสานดูถูกลาว ถือว่าลืมกำพืดเจ้าของครับ ไม่อายคนอื่นก็อายตัวเอง
ภาษาอีสานมันมีในโลกบ่เอาจั่งซี้ดีกว่า
บ่มี ภาษาอีสานบ่มีในโลก คำว่าอีสานนี่คือทิศนะ ไม่ใช่ภาษานะ
ทิศอีสานใช่ไหม
ใช่ ทิศอีสานเนี่ย มีกี่จังหวัด แม่นบ่ อันนี้จำบ่ได้นะ ก็คือภาคอีสานนี่แหละ เข้าใจบ่ ภาคอีสานมีจักภาษา มีหลากหลายภาษามาก แต่อีสานเนี่ย ภาษาอีสานไม่มีอยู่จริง เข้าใจบ่ ที่คำว่าอีสานที่ภาษาอีสานที่เขาใช้กันทั้งประเทศเลยนะ ก็คือภาษาลาวนั่นแหละ แม่นบ่
แม่นๆ มันก็จั่งว่าแหละ
มันคือภาษาลาว แต่ทำไมถึงไม่บอกว่ามันเป็นภาษาลาว กลัวอะไร อายอะไร คิดออกบ่ สำหรับผมแล้วผมบ่อาย ผมบ่อายความเป็นเขมร ผมมีเลือดเขมรอยู่ในตัว ใช่ไหม เพราะว่าแม่ผมเป็นเขมร แล้วผมก็มีลาวอยู่ในตัว เลือดลาวอยู่ในตัว กรีดออกมาก็มีแต่เลือดลาวอ้อยต้อย เคยได้ยินบ่ คือเฮาต้องยอมรับว่าผมนี่เกิดมานี่มีเชื้อเขมรลาวครับ คำว่าไทยนี่คือสัญชาติ ใช่ไหม มันคือภาษาลาว แต่ทำไมถึงไม่บอกว่ามันเป็นภาษาลาว กลัวอะไร อายอะไร คิดออกบ่